สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้พยากรณ์ค่ะ วันนี้ทุกคนคงแปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้อาจารย์ไม่มาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาเหมือนในคลิปที่ผ่านๆมา เป็นเพราะว่าวันนี้อาจารย์พาทุกคนนะคะ มากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ฝากดวงชะตาเสริมดวง ต้อนรับตรุษจีนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดโพแมนคุณาราม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราเข้าไปดูกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ
วัดโพแมนสร้างขึ้นตามคติความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย ซุ้มประตูทางเข้าวัดซึ่งมีอยู่ห้าประตู เปรียบเสมือนม้าห้าตัว กำลังลากราชรถ คืออุโบสถ ถัดจากประตูทางเข้าจะเป็นลานกว้าง มีสิงห์คู่ตั้งอยู่ก่อนถึงตัวมหาวิหาร ภายในมหาวิหารประดิษฐานพระศรีอาริยเมตไตร ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะ เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะปางชัมพล หรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภปางทิเบต ด้านหลังมหาวิหารเป็นอุโบสถ ซึ่งเป็นการผสมผสานศิลปะไทย จีน และทิเบตเข้าด้วยกัน มีลักษณะเป็นอุโบสถสามชั้น ภายในประดิษฐาน พระพุทธวชิรโพธิคุณ พระประธาน บริเวณยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมด้วยพระพุทธรูปพันองค์ ซึ่งประดิษฐานบนเพดานทั้งสามชั้น จิตรกรรมฝาผนังสร้างด้วยโมเสกเป็นเรื่องราวของพระอรหันต์ห้าร้อยรูป จิตรกรรมด้านขวามือของพระประธานเป็นเรื่องราวการประชุมสังคายนาพระธรรมวินัย ด้านซ้ายมือเป็นเรื่องราวการออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ในกรุงสาวัตถีประเทศอินเดีย ด้านหลังอุโบสถเป็นวิหารบูรพาจารย์ ภายในประดิษฐานพระสรีระร่างจริงของพระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์โพแจ้งมหาเถระ วิหารด้านขวามือเป็นวิหารพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปางพันมือ หรือที่เราเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมพันมือพันตา สร้างด้วยไม้จันทน์เป็นประติมากรรมสมัยราชวงศ์ถังที่มีอายุนับพันปี ส่วนด้านซ้ายมือเป็นวิหารพระกสิริคันโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่ชาวจีนเคารพศรัทธา เนื่องจากท่านได้เสด็จโปรดสัตว์ในนรกภูมิให้พ้นจากความทุกข์ในขุมนรก
และตอนนี้นะคะอาจารย์ก็ได้เช่านะคะเทียบปัดตัวเสริมสิริมงคลแล้วก็แก้ปีชงด้วยนะคะสำหรับใครที่ปีไม่ชงก็ไม่เป็นไรก็คือทำได้ ถือเป็นการฝากดวงไปในตัวด้วยเหมือนกันนะคะ ภายในเทียบนี้ก็จะมีให้เราเขียนนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ภายในชุดแก้ปีชงนี้หรือว่าเทียบปัดตัวเนี้ยเขาก็จะมีทองคำเปลวนะคะมาให้ด้วย แล้วก็เทียนหนึ่งคู่ หลังจากนี้นะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการปัดตัวนะคะ ที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรไปชมกันเลยค่ะหลังจากที่เราเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อธิษฐานต่อพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาปัดกันแล้วค่ะ การปัดที่ถูกต้องนะคะ ต้องปัดตั้งแต่หัวนะคะ ลงไปจนถึงเท้านะคะ แล้วก็ปัดออก ตรงนี้อาจจะที่แคบนิดนึงนะคะ อ่า ปัดอย่างนี้นะคะ อันนี้คือถ้าปัดที่ถูกต้องก่อนเนาะ อ่าอย่าปัดเข้าอย่างนี้นะคะ คือปัดเข้านี่ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องปัดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากตัวเรานะคะ ถ้าเกิดเป็นการปัดเข้าเนี่ยก็จะคือกลายเป็นว่าปัดสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาตัวเรานะคะ ก็คือวิธีการอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ที่ถูกต้องนะคะ สิบสองครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เมื่อปัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเทียบเนี่ยมาวางนะคะ ที่ทางที่ทางวัดจัดให้นะคะ ก็คือหลังจากนี้ของพี่ก็จะเอาไปสวดนะคะ เพื่อเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้เราด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปนำเทียนนะคะ มาจุดเพื่อที่จะให้เราสักการะแล้วก็เสริมดวงชะตาของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการที่อาจารย์ได้พามาทำบุญนะคะ เสริมดวงชะตาแล้วก็ฝากดวงที่วัดโพแมนคุณารามวันนี้กันนะคะ ส่วนใครปีไม่ชงก็สามารถทำได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปีชงอย่างเดียวถึงจะมาสะเดาะเคราะห์หรือทำบุญฝากดวงชะตากันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากที่จะมามากันได้เลยค่ะ ที่วัดโพแมนตั้งอยู่บนถนนนราธิวาสราชนครินทร์ซอย ยี่สิบสี่ นะคะ หรือว่าถ้าใครมาทางถนนสาธุประดิษฐ์ ก็เป็นสาธุประดิษฐ์ สิบเก้า นะคะ เขตยานนาวากรุงเทพมหานครค่ะแล้วก็วันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะจบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อน ซินเจี่ยยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ซินเหนียนควายเลอร์ ตรุษจีนนี้ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ